เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งแม่งแม่งลงแขกผมว่าไอ้เหี้ย มันลงแขกเกี่ยวข้าวมันลงแขกเกี่ยวข้าวสวยสวย
กูแขกเกี่ยวข้าว
เกี่ยวกับ ดูสู้เขาพี่สู้เขาพี่เดี๋ยวยายหมดพี่ยายหมดเดี๋ยวผมต้องไปซื้อใหม่ก่อนผมต้องซื้อใหม่
มาดิอันเบอร์บอ
เออเออ ซื้อซื้อ
บูมแทงบูมแทงบูมแทง
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โหเฮีย
โอ้โหแทงตัวแทงกู
สัตว์โดน โดนแม่งเหี้ย แทงเหี้ยเลย
เฮียอะไรวะไอ้สัส
ทางผ่านรถมาไอ้เหี้ยของแม่งแรงด้วยโดนโดนสวยตายหนึ่งแตกหนึ่ง
สวยพี่สวยสวยพี่สวยโอ้ยเฮียปั๊มยาไม่ทันไอ้สัสอืม
แตกสอง แตกสาม
แม่งแรงอ่ะพี่มันแบบมัน
เออเหี้ยมันไหลมันไหลเลย
โอ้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 
บวกมันเพื่อน
โอ้ยเบื่อ
มาดิใส่ดิ มึงอะบวกมันไม่ใช่บอกกูกูกูบวกอยู่แล้ว
ใส่ บูมใส่พี่บูมใส่มันพี่บูมใส่มัน
โอ้ยมันมามันมาหากูแล้ว
กูติดลูปอีกแล้วกูติดลูปกูติดลูปอีกแล้ว
ปั๊มยาพี่อยู่ปั๊มยาพี่อยู่ปั๊มยาพี่อยู่ไม่ต้องห่วง
มาแล้วรับตีนให้แล้วรับตีนให้แล้วเอาดิเฮียยิงดิรับตีนแล้วพี่เบียร์สวย
มันเข้าหลังมันเข้าหลังเห็นไหมนะ
โอ้ยมันเยอะจัดเลยพวกเฮียเนี่ย
มาดิมาดิ
เอาไม่ถูกทางแล้ว
มาดิ
โอ้ยตามตามพี่หยกดิตามพี่หยกดิตามพี่หยกดิ
โอ้โหมันเยอะไปไหนเนี่ยมาดิมาดิไอสัตว์
โอ้ย
อุ้ยไอ้เหี้ยกูเกือบเกือบเกือบ
โอ้ย อุ้ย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 สวยแล้วโดนลุมลงแขกเฮียลงแขกเกี่ยวข้าวแล้ว
ตุ้ม ตายตายตาย
เฮ้ยมีคนกดบอลเดียวเพิ่มฝั่งกดบอลเดียวเพิ่มหนึ่งตัว
เอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช่วยกูช่วยกู
โอ้ยบูมตายเหรอเฮียปั๊มยาไม่ติดว่ะ
อุ้ย
ฝั่งนู้นกดบอลเลียมาเพิ่มหนึ่งตัวเราถอยหน้าไม่ได้แล้ว
มาดิเออนี่มันกูบอกเลย
พี่บูมพี่บูมพี่บูมยืมมาเรียนหน่อยพี่บูมยืมมาเรียนหน่อย
นี่ตายเอ้ยไอ้เหี้ยทางผ่านมันนะเฮ้ยไอ้สัตว์ทาง
ไม่ได้แล้ว ฝั่งนู้นกดบอลเลียมาสองตัว
บูม
ผ่านมันมาเรียกกูไปก่อน
เก็บลงมาได้บ้างเก็บมาได้หน่อย
เอามาทำเหี้ยอะไรไอเด็กกระโปรง
ไม่อยากเป็นเมนเลือดแล้วอย่าลงมาได้เองอ่ะ
เฮ้ยเราเราเราบอลเลียของเราแล้ว
โนเนียโนเนียตรงกลางฮัลโหล
สวย
ฮัลโหลฮัลโหลตรงกลางโนเนียฮัลโหล
สู้ดิ บูมสู้ดิบูมบูมสู้ปั๊มอยู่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 
มาดิ มาดิเอออุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยกูจะแตก
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่ไปต่อ
เออทางผ่านนอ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 นนี่ อันแน่อันแน่
เฮ้ยกูโดนลบบัฟไปแล้ว
อุ้ยไอ้เหี้ยมันลบบัฟกูมันลบบัฟกู อุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยตรงกลางตรงกลางไม่นัวสัตว์
เฮ้ย แตก ไอ้ปอมมึงไม่พูดตกปากสองร้อยทีไป
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันตั้งใจปั๊มใครอยู่ที่นี่ก็รีบ
มึงตกปากสองร้อยทีก่อนเลย
นี่ตั้งใจปั๊มอยู่
เฮือเฮือ
พูดอยู่
เออเมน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 กูเมนกูด่วนเมนกูด่วนเมนกูด่วนแตกแตกแตกสองแตกสอง
เฮือ มาดิมาดิเฮ้ยมาดิไอ้เหี้ย
เด็ก
เอ้าเฮียใครฆ่ากูอีกแล้วไอ้เฮียนั่น
สัตว์ เว้ย รู้จักไหมผัวผัวเมียทลายซ่องไงไปไปเลย
เฮ้ยผมใครหมดพี่ผมเดี๋ยวไปซื้อใครก่อน
โอ้เอ้ยมึงไข่หมดแล้วไอ้เหี้ย
อุ้ยอุ้ยมันลบอุ้ยอุ้ยปั๊มไม่ขึ้นปั๊มไม่ขึ้นไข่หมดไข่หมด
ซื้อไข่แป๊บพี่ไข่แป๊บ
อุ้ย
ไข่หมด
อุ้ยเหี้ยพี่เบียร์ไม่
ไอ้เหี้ยไข่หมดไวชิบหายเลยไอ้สัตว์ไข่กูหมดไวสัตว์อ่ะไอ้เหี้ยเอ้ยเฮ้ยมึงหมดไวไปไอ้เหี้ยไข่อยู่ไหนน่ะโอ้โห
แม่งกด พี่เบียร์แม่งกดแม่งกด
ไอ้เหี้ยไข่กูหมดอย่างไว
เฮ้ยแม่งโอ้ยแม่งกดมาเรียนมาเต็มเลย
ไปไป
เหี้ยพี่
รีบซื้อไข่ก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งหมดไวไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
ไฟไฟแหน่โดนลมลงแขกครับโอ้ยตาย
เออพี่เดีย เดี๋ยวเดี๋ยวผมปั๊มยาไอ้อันนี้พี่เดียพี่ผมเดี๋ยวผมปั๊มปลาให้ปั๊มปลาให้
ข่วยเอ้ย
โอ้ยแม่งลุมลงแขกกูไอ้สัส
เฮ้ยรอรอกูรอกูตรงมึงต้องรอกูก่อนนะมึงแทงไปก่อนนะไอสัตว์
เดี๋ยวว่าไปซื้อไข่ก่อน
ไอ้เหี้ยแม่งไข่กูแบบกูซื้อมาหกแถวอะไอ้เหี้ยแม่งแบบ
รีบไปมึงต้องรีบไป
เออรีบไปอยู่เนี่ย
มึงรีรอรอแลไม่ได้
ไปอยู่ นี่ก็รีบจังเลยเฮีย
โอ้ยเหี้ยแม่งเยอะจัดอะ
กูชอบอย่างเงี้ยกูชอบกูแบบ
อู้ ซอยคอยแหน่ซอยคอยแหน่
ความสุขเลยอะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยดูดิหนึ่งสิบคนหนึ่งสิบหนึ่งสิบเอาเอาไม่เถอะโอ้โหเหี้ยรถถังสองทนของจริง
หนึ่งสิบ อะไรนะอะไรนะ อะไรนะหนึ่งสิบ
หนึ่งสิบหนึ่งสิบ
เฉย
มึงดูดิใครอยู่ในแมปมาดูดิไอ้เหี้ยมีผมอยู่คนเดียวพี่ไอ้สัตว์
มึงแทงไปมึงแทงไป กูกำลังไป
แทงเหี้ยเลยแทงไม่อยู่แล้วแทงไม่ไหวแล้วแตกสอง
กูกำลังไป กูกำลังไปเย็ดแค่มามาดิมาดิ
แตกสองไอ้ปอน ปอน แตกเลย
หนึ่งสิบไอ้เหี้ยมันตีกันยังไงสิบ
เว้ย
ถ้ามันทำไมมันซื้อ
คนมันตีกันไม่ได้ไอ้เหี้ยกูว่ามันก็นัวเนียอยู่ในนั้นนั่นแหละ
ไอ้สัตว์ โหพี่โคตรโหไอ้สัตว์โคตรเยอะแม่งกดบาเรียกันเป็นว่าเล่นเลยโอ้โหแตกเหี้ยเอ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงกูไปยันยา
อะไร
ทำไมมันซื้อไข่แบบหลายๆชุดทีเดียวไม่ได้วะไอ้เหี้ยมันให้กูทีทีละชุดทีละชุดเนี่ย
เอ้าทำไมมึงซื้อทีละชุดอ่ะ
ไม่ก็มันซื้อทีละชุดก็ทีละหนึ่งร้อยอ่ะ
เออ โดนโดนโดนนะโหเหี้ยทางผ่านกดทางผ่านกดทางผ่านกดตอนนี้ทางผ่านกด ทางผ่านกดตายสามตายสาม
มาดิ
สวยพี่สวยสวยพี่สวยใจสวยพี่สวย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 ครับ
ตายสี่ มาดิมาดิ มาดิ มาดิเดี๋ยวกูจะทางผ่านมาดิ ลบบัฟทางผ่านแล้วสวยดิโดนนะโดนนะ
ร้อยขวด มากูกำลังไป
โดนนะ โดนโดนโค้ชไปเฮีย
หมอเมนเลือดผมว่าจะเมนเลือดพี่บูมแล้ว
เออ
เออเออสวยสวยมันเลิกกูเลิกกูมันน้อย
เอาที่มาแล้ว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 ปั๊มแล้วปั๊มอยู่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 
แตกแตกหนึ่ง
สวยพี่
แตกสอง
สวยพี่
ครับพี่สวยครับ
สวยพี่
เฮ้ย
สวย
พี่
เหี้ยเจน
ที่สุด
บูมนะครับ
โลโอ้โหเหี้ยเจนโลเปิดจิตไอ้สัตว์ เจนโลเปิดจิตเจนโลเปิดจิต
กดอมตะดิรอเฮียอะไรอ่ะ
เฮียผมตายไปแล้ว
เอ้าพี่บูมตายง่ายจังวะอุ้ย
บอกเขาไม่ต้องเปิดจิตผมก็ได้เฮีย
แล้วทำไมเขาต้องมาตีกับตัวข้างบนวะไอ้เหี้ยกูผิดอะไรเนี่ย
โอ้โอ้โอ้
อ่าฝ่ายลบบัฟอีกลบบัฟ
กูมาแล้วกูมาแล้วนะ
สวยเอ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมนำผมนำ
ลบบัฟมันดีลบบัฟมันดีลบบัฟมันดี
ลบไปแล้วเฮียลบไม่ออก
ลบนี่ไงกูลบอีกครั้งเฮ้ยทำไมลบไม่ได้เออโดนโดนโดนอย่างนี้โดนนะโดนนะ
บอลเมนบอลเมน
เฮ้ยโดนมึนโดนมึน
อยู่พี่เบนอยู่
ทางผ่านมา
อุ้ยไอ้เหี้ย
เบนอยู่
ทางผ่านมา
โดนเหี้ยเลย
เฮ้ย
สวยแตกแตกแตกดิ
กูกูแตกไอ้สัตว์กูโดนลบบัฟไอ้เหี้ยเอ้ย
เนี่ยไอ้เหี้ยมันชอบมาตีตัวข้างบนแล้วกูตายเนี่ยปั๊มไม่ได้
มาดิมาดิไอ้เหี้ยยังยังมัน
พี่ พี่พี่จัดการมาที่ผมพี่พี่จัดการมาที่จัดการมาที่
แตก แตก
เฮ้ยไอ้เหี้ยปะอ๋อไอ้สัตว์กูลืมตั้งไข่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหกูลืมตั้งไข่ไอ้สัตว์กูก็ว่าทำไมกูแตก
ตั้งไข่ด้วย แตกสี่แตกสี่
มาดิมาดิ
เฮ้ย
ปอนปอนปอนปั๊มยิกปั๊มยิกปอนตอนเนี้ย
กำลังมันเลย
ผมอยู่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 
โดนโดนลุมคนเดียว
หายืนอยู่หาที่ยืนอยู่หาที่ยืนอยู่
ตายเลยเฮีย
เออมาดิโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายแล้ว
มันชอบมาตีข้างบนน่ะเฮียมันเป็นเฮียอะไรกันเนี่ย
ไอปอนเฮียเลือดบัฟเอ้ยพี่พี่เดียบัฟบัฟชวนพี่เดียบัฟชวน
เออว่ะมามา
ถูกชนหมดพี่ว่าหมด
เหี้ยทวนหมด
เออมาดิ เฮ้ยเฮ้ยตีตีไอ้เหี้ยที่อ่อนเลยไอ้เนี่ยจะเอากูจะเอากูไปก่อนนะไปก่อนนะ
ไม่ใช่มาตีอะไรข้างบนเนี่ย เมนอยู่พี่เมนอยู่เมนอยู่เมนอยู่
อืมเอาไม่ลง
เมนเหี้ยอะไรมันมันเป็นลบบัฟอ๋อมันลบบัฟกูไปก่อนอุ้ยไอ้เหี้ยวิ่งมาเจอดาบ
อืม อืม อืม
วิ่งมาเจอดาบ
อืม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นเด้
อืม
ยากหน่อยนะยากหน่อยนะ
แหก แหกหมดแหกหมด
เฮ้ยไอ้บูมมาช่วยกูก่อน นี่ไงเออมาดิมาดิมาดิ
เฮียผมจะช่วยพี่ไงพี่อยู่ฝั่งไหนอะ
กูอยู่ซ้ายแล้วใครวะนะเออมาดิ
พี่รู้ พี่ลูก้าไปไหนวะคนในตี้เราหายไปหมดวะงงว่ะ
นี่ไงอยู่นี่ไง
เออเขาไม่หวดอะ เฮียปล่อยให้เด็กผมโดนลุมตีอยู่ได้
ไอ้บูมซ้ายไอ้เหี้ยซ้ายมันจะฆ่ากูแล้ว
ผม ผมโดนแม่งเด้งโดนมันเด้งพี่โดนมันเด้ง ดูดิมันเยอะจัดเลยแบบว่าไข่รถไถก็ไม่รู้
พึบพับพึบ นี่ไงโดนนะโดนนะ
ไหนก็ไม่รู้
กูมั่วกูกูมั่วตัวไอ้เหี้ยทั้งซ้ายทั้งขวาไอ้สัตว์กูแบบวิ่งทีซ้ายทีขวาทีไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยติด โอ้ยเหี้ย ปวดหมวดเหี้ยโดนลบบับว่ะ เอาเรียบร้อยสัตว์ โอ้ยเหี้ยขวานที่ไหนมาเอาเรียบร้อย ป่าตายกดบาลีก็ตายได้
อุ้ย อุ้ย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 เฮ้ยทางผ่านไอ้เหี้ยข้างขวาไอ้ซ้ายซ้ายซ้ายเออตีมันตีมัน
มาแล้วพี่เดียว แรมให้ เออ
อุ้ยหมื่นแปดหมื่นแปด
เอาสักแห่งเอาสักเอาสักผลแล้วก็เอาสักแห่งก่อนตอนเนี้ยมีเราสองคนนะเว้ย โอ้โหดูโอ
เดี๋ยว
ดูโอดูโอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอาทางผ่านทางผ่าน
เออเอ้ยเอ้ย
ทางผ่านแรงนะทางผ่านแรงนะทางผ่านแรงนะสวยเอานี่ก่อนเลยลงบับแล้วสวยแตก
มาดิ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 เอออย่างนี้สิวะ
เอานี่สวย มามามาดิมาดิพี่มาต่อดิ
นี่กูลบซ้ายลบเออขวาขวาขวา
แตกแตก หมด
เฮ้ยบุ้มใครหมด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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขวาขวา
ซื้อไปซื้อ
ใครหมดใคร
โอ้ยโอ้ยกูโดน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มัน
แทงให้พี่เดียว
ลูกกูโดนลูกไอ้สัตว์บูม
มันมันหมดห้อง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 
บูมบูมบูมมาแล้วกูมาแล้วออกมาแล้ว
แทงให้แทงให้ สวยสวย สวย
บูมสู้สู้ครับพี่บูมสู้ครับพี่สู้เขา
สวย สวย
ไอ้บูม ไอ้บูมกูโดนลุมไอ้สัตว์บูม
แทงอยู่แทงอยู่แทงอยู่ พี่พี่บิงออกขวาเลยบิงออกขวา
ไอ้เหี้ย วิ่งออกขวาเหี้ยอะไรกูวิ่งวิ่งวิ่งไปขวากูโดนไอ้เหี้ย
เอ้ยบิงออกซ้าย เออบิงออกซ้ายทางผ่านเบลล่าพี่ทางผ่านเบลล่า
ล่าเหี้ยอะไรกูออกอยู่ข้างนอกอะ
เอาไอ้เหี้ยตายห่าก็ไม่บอกเหี้ยแทงอยู่นานเดียวเด้งวักปักวักปัก
โอ้ใครมันชอบมาตีวะเนี่ยเหี้ยมันเป็นโรคเหี้ยอะไรสัตว์
อุ้ยไอ้เหี้ยมันเยอะจังวะ มาดิมาดิเออ
แตก
เฮ้ยปั๊มอยู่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 
แตกสาม แตกหมด
บูมมานาพี่บูมมานาพี่บูมใจเย็นใจเย็น
เออ
ไอ้บูมไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้บูม
แต่มันแหลก ผมโดนอยู่อยู่นี้เหี้ยอะไรพี่ดูอยู่ปัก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 อย่างนี้อย่างเงี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ปัก
เหี้ยเออเออพี่ไล่มาพี่ไล่ฝั่งนี้มาพี่ไล่ฝั่งนี้มา
เออเออยัดแม่ลูก้าลูก้ากู ลูก้าดา
เออ ไล่มาไล่มา
โอ้ยกูเข้ามาในนี้อีกแล้วกูเข้ามาในนี้อีกแล้ว
ทางผ่านทางผ่านเจ็บแล้วทางผ่านเจ็บมาก
เออลูก้าลูก้าลูก้าเออยัดแม่
ลบเบ็ด ลบบัฟ สวยสวย
เออมาดิมาดิ
สวย ลบบัฟ ปั๊บเขาหลุดเลยใส่เขาหลุดก่อนใส่เขาหลุดก่อน
นี่ไงไอสัตว์เฮ้ย พี เอส ป่ะนะไอเหี้ย พี เอส ใส่กดกดห่วงมาเล่นด้วย ไอเหี้ยไอสัตว์ทำไมกูกดกดคนเดียวไม่ได้อะไอเหี้ยต้องกดทั้งลานอะกูบอกเลยไอสัตว์
มันหาย ไป แตกแตกหนึ่ง แตกหนึ่ง
มาดิมาดิมาดิเออ
กดอมตะแทงแล้วกดอมตะแทงแล้ว
อุ้ยอุ้ยไปก่อนไปก่อนเฮ้ยกูอยู่ซ้ายกูอยู่ซ้ายไอเหี้ยซ้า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 ยโดนนะซ้ายโดนนะ
รอเลยรอรับเลย เออกำลังไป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 
ซ้ายโดนซ้ายโดนไอเหี้ยซ้าย
ไอ้เหี้ยผมโดนขวา
เดี๋ยวกูช่วยลูก้า
อุ้ย
โอ้ยกอนกู
ก่อนอุ้ย
เกือบ
ตาย
อุ้ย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 
เกือบเกือบ เอ้าใช่เหรอเมื่อกี้เห็นเลือดพี่ขึ้นอยู่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไอ้เหี้ยยากูหมดไงกูซื้อยาก่อน
อุ้ย อุ้ย
สัญญาพี่ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเมนเมนพี่เดียรอ
เอออุ้ยไอ้เหี้ยเมนเหี้ยอะไรกู
เมน
เอ้าเฮีย
แตกเลยไอ้สัตว์
กำลังย้ายใครอยู่
เมนพี่ย้อยมึงมึงใส่ไข่หลายๆช่องเลย
โอ้ยกูปั๊มยังไงเฮียปั๊มไม่ก่อน
ไอ้บูมอยู่ไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูแตกอย่างนี้
ให้กูปั๊มนะ
ซื้อ
กูแตกไอ้สัตว์บูม
ซื้อไข่อยู่
บูม
ซื้อไข่อยู่
บูมขวาสุด
เอ้าเฮียใครมาตี
เหี้ย
กูโดนลูกเฮ้ยเฮ้ย
กูวะนี่
เฮ้ยแคสมันไปไหนวะ
ไอ้ยอดยอดเพื่อนเออยิงสวยฮึบโอ้โหไอ้เหี้ยกว่าจะออกมาได้
โอ้พี่เบียร์ไม่ต้องห่วงพี่ผมเมนเลือดพี่อยู่เมนเลือดพี่อยู่เมนเลือดพี่อยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ยดาบมาอีกมาดาบมาอีกดาบมาอีก กูบิงไปซ้ายก็ได้วะอ่า
แล้วมาแล้ว
มาดิมาดิมาดิ
มาที่ยังไม่ติด
โอ้แล้วใครมันตีวะเนี่ยไอ้เฮียมันเป็นโรคเฮียอะไรกันวะ
เอ้าไอ้เหี้ยกูหันผิดทางหันผิดทางเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดปั๊มไม่ขึ้น โอ้ เอามันตีกันเองมันตีกันเองคือ อุ้ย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 ลบบัฟอีกแล้วลบบัฟน้องอีกแล้วนะ
อย่าตีข้างบนได้ไหมครับฮัลโหลปั๊มยาไม่ได้ครับ
เออไอ้เหี้ยชาวชาวแก๊งไอ้สัตว์ชาวแก๊งบาเรีย you know you know
มันจัดไอ้เหี้ยมาเพียบลานเลย
โอ้โหยัดแม่ไอ้เหี้ย
มาแล้วทุกคนมาแล้ว
สถานการณ์อย่างนี้กูไม่เคยเจอมาก่อนเลยว่ะไอ้สัตว์เล่นมาตั้งนาน
เอ้าเฮีย
ลงมา ไอ้สัตว์กูกด
ลุงก็ไม่บอกกูว่ามาแล้วไอ้เฮีย
ไอ้บูมอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหกูแตกอีกแยะ
กูกดอมตะเอา อมตะได้ไม่ติดไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์สองสองสิบ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูวิ่งไปทางไหนกูก็เจอไอ้สัตว์
มาแล้ว
มาดิอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
แตก แตกสอง
สวยพี่สวยพี่สวย
ทางผ่านเราทางผ่านเราทางผ่านทางผ่านเขาจะเล่นผมโอ้โหทาง
อุ้ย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 
โอ้ยพี่โบแม่งบ้ากว่าไอ้เฮียแบบไม่ทัน
ผ่านเล่นผม เออใช่มันบั๊กฝั่งซ้ายมันอันตรายผมบอกผมบอกอย่าเล่นกันฝั่งซ้าย
เฮ้ยพิมพ์ดารี่มึงอะไรเนี่ยเปิดจิตเหรอ
โอ้ยเฮียพิมพ์ดารี่มาด้วยเหรอ
หมาดิเออเอาให้หมดเดี๋ยวเอาให้หมดหมาดิเอออุ้ยไอ้เหี้ยผิดทาง
เฮ้ยผม ผมเดฟพี่ย้อนแล้วผมเดฟพี่ย้อนแล้ว ผมเดฟพี่ย้อนแล้ว มาแล้วมาแล้วผมมาด้วย เฮียมากันทุกเฮียเต็มพลังสนามนัดเลย
หมาดิเออยัดแม่อย่าให้อย่าให้พวกพาวเวอร์บูทมาก็พอไอ้สัตว์กูเล่นไม่ได้ไอ้เหี้ยเจ้าพลังโอ้ยกูตาย
เดี๋ยว พี่โยกพี่โยกไปไหน ตามพี่โยกมาแล้วจังหวะเนี้ยไอ้เหี้ยเรามีอยู่สามคน
นิ้วกูชาหมดแล้วไอ้เหี้ยนิ้วกูชาหมดแล้ว
กูน่าสงสารว่ะ สวยสวยแล้ว
มันนั่งกดนั่งกดยาจนเมื่อยเนี่ย
สวยแตกแตกดิทางผ่านแตก
สวยพี่สวยสวยพี่สวย
ไปเหลือเหลือเหลือดาบนี่เหลือดาบ
กูอยู่ตรงไหนเนี่ยไอ้เหี้ยกูลืมดูตัวเอง
อยู่ผมอยู่ขวาผมหมดขวาอยู่
บูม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 ฆ่ามันที
เออเอาเอาปันปันเอาปันปันเอาปันปัน
เอาอยู่
เอาปันสวย
สวยแต่ เฮ้ยไอ้เหี้ยทางผ่านมันเดากู
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ทางผ่านเดากู ทางผ่าน
ขวาผ่าน
ทางผ่าน นี่ไงเฮ้ยเฮ้ยช่วยกูด้วยช่วยกูด้วย
ลงบัฟใครวะ เฮียผมโดนหลายทีผมโดนหลายทีมันเด้งมันเด้งมาฝั่งฝั่งซ้ายเออสวยสวยวับอ้าวเฮีย
กูก็โดนไหลที่ ตีเออ
โอ้ยเออ
ตาย
เออเออมาดิครับมาดิครับโอ้ยไอ้เหี้ยกู
เรื่องผมไม่พอพี่รถเคีย
skill ใส่ทางผ่านแม่งโดนสะท้อนตายเลย
ขี้แตก
ไอ้เหี้ยมันว่ะกูชอบว่ะ กูอยากชอบเลยไอ้เหี้ยเล่นสักสิบชั่วโมงกูก็เล่นได้นะถ้านิ้วไม่ล็อกซะก่อน
เออเฮ้ย เฮ้ยเฮียเหลือเราสองคนอีกแล้ววะพี่ยอดไปไหนวะ
เอ้ยไอ้ยอดหายแก
มาแล้วมาแล้วโยนมาแล้วโยนมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ยอดเนี่ยไอ้เหี้ยใครเนี่ยไอ้สัตว์ยิงธนูใส่โอ้ยิงธนูใส่กูด้วย
โอ้โห
เอ้าพี่บูมเฮียไม่ทัน
เฮียตายยังตายยังเกลียดเลยโอ้โหเฮียถูกหมดอะไรหมดทุกอย่างเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้วใครวะน่ะ
เฮ้ยเบรกดาวมาเนี่ยพี่ตี้แม่งด้วยดิ
ใครอะไอ้เหี้ยตี้มึงดูตี้กูตันหกคนไอ้เหี้ยมึงจะให้ตี้สิบคนนึงไงไอ้สัตว์
ทีมเราเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้แคทไม่เล่นมันเตะออกมาไปดิมันไม่เล่นอ่ะปล่อยมันออกไปเตะออกไป
ใครนะใคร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 ไม่เล่นเตะออก
ไอ้แคทไม่เล่นไอ้แคท
แคทไม่เล่นเตะออกแล้วชวนใครชวนใคร
แคทไม่เล่น เนี่ยมีเบรกดาวฝั่งเราคนหนึ่ง
ใครวะไอ้เหี้ย กูมอง
ไอ้
เป็นเด็กดาว
ไม่เห็น
ตู้ไอ้ตู้ไม่เล่นไอ้ตู้ไม่เล่นมันเล่นที่ไหนสติ
เว้ย
กูชวนใครกูชวนใครกู
ล้วนเล่นยังไง
เอาเหรอ
ชวนใครน่ะ
เออมันเล่นไม่ได้ไอ้ตู้อะ
อุ้ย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 หมอผีหมอผี
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ตายยังเกลียดเดี๋ยววะ
อุ้ยหมอผีสองหมื่นหมอผีสองหมื่นเหรอมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เหี้ย พอพี่สองหมื่น
หมอผีสองหมื่นนะ หมอผีสองหมื่นนะ
แตกหนึ่ง
ตีมันตีมัน
พิมพ์ดารี่พิมพ์ดารี่
ตีมันหมอผีสองหมื่นนะนี่ไงโดนนะโดนนะไอสัตว์นี่เฮ้ยลบ
พิมพ์ดารี่พิมพ์ดารี่
buff ลบ buff ไอ้เหี้ยลบ
พิมพ์ดารี่
buff แต่ก่อนสะท้อนมันไม่หายอ่ะ
เออมันใช้ลายบัฟพี่ นั่นแหละ
เฮ้ยดาบดาบเมากูอีกแล้วดาบเมาอีกแล้วโอ้ยไอ้เหี้ยกูโดนอะไรเหี้ยอะไรน่ะ
มันมันลุมมันลุมลงสวย มันลุมลงแขกผมอยู่
ลุมลงแข
กูมานานพี่เออ
มาดิมาดิยาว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 ๆนะยาวๆนะเออ
แตก นี้กำลังเดี่ยวกับทางพานอยู่ บอกว่าเดี่ยวจะตายอยู่แล้ว ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอก ตามมาแล้วสวยสวย
เฮ้ยมึงอย่าวิ่งหนีสิไอ้เหี้ยให้กู <laughs> มึงให้กูตีคนเดียวเออ
หมดล้านแล้วหมดล้านแล้ว แค่ผม ผมจะล่ามัน
บูม
สู้
เออไป
ใครหมดไอ้เนี่ยใครหมด
แทงเออแทงเอาไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยโดน สัตว์สองหนึ่งตายเลยในทีเดียว
เฮ้ยเฮ้ยไปก่อนไปก่อน
นี่แยกยาป่ะนะ
ยาหมดแล้ว
อ้าวนอนนอนนอน
ไม่ไม่ไม่หมดไม่หมดแยกแยกแยกยังคิดไปเลย
ใครเขาเปิดจิตวะน่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหเหี้ยตายแล้ววะ
อุ้ยไอ้เหี้ยหมอผี หมอผีเปิดจิตเหรอ
ต่ออะไรอะ
ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่
พี่เนี่ยเปิดจิตโดดอยู่เนี่ย
โอ้โหอีเหี้ยอีสัตว์
เปิดมาโดดนี่ลบบัฟลบบัฟต่อด้วย
เขา เขาเขาเขา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
skill เรียบร้อยตาย
โอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยโดนเจโร่โดนเจโร่
เหี้ยอะไรวะตรงนั้นอะ เหี้ยอะไรวะตรงนั้นอะเอ้าไอ้เหี้ยกดผิดกดผิดอ่ะเออกดผิด กดผิดแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกูอย่ายิงกู
อุ้ยไม่ทันเหรอเฮียโหทีเดียวเลยอะ
คณะ
อย่ายิงกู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 นะ
คณะเปิดจิต คณะเปิด
มาดิยัดแม่ มาดิไอ้สัตว์
อุ้ยสวยตาย
โอ้ใครมาตีกูอีกแล้วเนี่ยโอ้โห
สวยเกิดเฮ้ยเนี่ยปัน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  ผมลบบัฟแล้วพี่สวย สวย
มาดิอุ้ยใครลบบัฟกูเนี่ย กูได้ยินเสียงลบบัฟ
กันกันให้แล้วกันให้แล้ว
เออไอ้เหี้ย
โหยเฮีย ตายห่าเลยกำลังจะเกิดเลยเฮีย
ปันปันอยู่นี่ อุ้ยฮัลโหลฮัลโหลหมอผีอยู่ขวาหมอผีอยู่ขวาไอ้สัตว์ฆ่าหมอผีก่อน อุ้ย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 ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเฮีย
เอ้าเฮียกูไปนอนตาย
เอ้ยไข่กูที่
ลืมเลยเฮีย กำลังจัดจัดของอยู่
โดนหนักสัตว์โดนหนักสัตว์อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้เหี้ยมันปั๊มยังไงให้ทันเนี่ยไอ้สัตว์
ต้อง
เฮ้ย
เออ
ขึ้นมาตีข้างบนนะไอ้เฮียมันเป็นโรคจิต
เฮีย มันขึ้นตืดว่ะ มันลุมลงแขกสแปดดากูอยู่โทษ
สเปดอะ
แตกเฮีย
เอาเอาเอาหมอผีหมอผีเออมึงมึงฆ่าหมอผีไป
แตกไงเฮีย
<laughs> กูไปเล่นฝั่งซ้ายก็ได้วะ
แม่งเกิดกันมาเพียบจัดอะ แตก
สวยพี่สวย แล้วใครมันชอบมาตีวะมันเป็นเฮียอะไรเนี่ย
มาดิมาดิ
เจโร่เจโร่มาเจโร่มา โดนกดโดนกดมันตายแล้วอุ้ยที่โดนลบบัฟว่ะอ้าวลบไม่ออกลบไม่ออกก็เกิดอีกเนี่ย
อ้าวเฮียตายกู
ทีเดียว เร็วๆจัดมันใส่มันเอาเหี้ยเออสวย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ธนูธนู
เฮ้ยเหี้ยธนู
นี่ไงธนูไอ้สัตว์
เออ
หุยอุ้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 ยไอ้เจ้าเฮ้ย
ทางผ่าน ร้อยลบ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  โอ้โหเหี้ย
อุ้ย
โอ้โห
โดน
ไอ้กูกูว่า
ไม่ทันว่ะ
โดนหมอผีว่ะ
สถานการณ์ไม่ดีวิ่งไปเอาหมอผีก่อน
หมอผีแม่งแรงหมอผีแม่งแรง
นี่ไอ้สัตว์มาดิยัดแม่แรงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งผิดทางเออยอดบังยอดบังยอด อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย ใครวะเนี่ยใครวะเนี่ย เอ้าเอ้าผิดทางอีกนี่ พี เอส นี่ไงฟาลอสอะฟาลอส
โอ้ยจะตายแล้วว่ะแป๊บนึงตั้งค่าปุ่มละ สงสัยต้องมีโทสะ
ไอ้ที่แบบชอบขึ้นมาตีข้างบนอ่ะ
สงสัยต้องใส่โทสะ
โอ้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 มานาหมดมานาหมดอีเหี้ย
มันชอบขึ้นมาเอออะไรตี
<laughs>
ขึ้นมาตีทำไมเนี่ย
เอาเอากระโดดไปไหนอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้มือสะโทสะมาเลย
มาดิมาดิโอ้โหไอ้เหี้ยใครเปิดจิตวะนะ
ร้อยโทสะไม่ยอมฟังเรียบร้อยตาย
โอ้โหสิบเก้าจุดหกมึงนอนให้กูเถอะไอ้เหี้ยเลือดมันน่าจะยี่สิบยี่สิบสองป่ะ
โอ้ยมึงตายโคตรง่ายเลยวะเฮีย
อุ้ยเฮียโดนว่ะ ไม่นี่ไงเฮีย
เฮ้ยมันยุ่งกับก
ไอ้บูมมึงอยู่ไหนเนี่ยูไอ้เหี้ย
แม่งโทรตรงโทรศัพท์เปิดจงเปิดจิตมาเพียบเลย
ชิงไปชิดนะผมให้หมดนะ
อู้โดนดัก
ช่วงเวลานี้นะครับผม
หมอหมออยู่นี่
ไปเอาแม่งเนี่ยมันติดมุมเออสวย
ขวาขวาขวา
ตายหาแล้ว
เฮ้ยทางผ่านโอ้โอ้เอื้อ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 พี่เจ็บหนักพี่เจ็บหนัก
เฮ้ยมาซ้ายแล้ว
<laughs> อุ้ยโดนที่อะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัตว์ เฮ้ยมันมันมันจะมาลุมมันจะมาลุมซ้ายมันจะมาลุมขวามันจะมาลุมขวาเหรอ
ผมหวดซ้ายอยู่ ซ้ายแตกหนึ่ง
มาเมียจะมาตีหาโคตรแม่งเลยวะไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออสวย
ดูมานะหมดไอ้โง่เออ สวยพี่สวย
เอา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 
เออใครมา
เอาทางผ่านทางผ่านมาเอาเหี้ยตายเลยทีเดียว
เอา
โอ้ยเฮียฟาลอสอีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์นี่ ใครวะเนี่ยใครซื้อดีพี่ยิงไปวะ
ใหม่
มันก็เป็นกับคาร่ามันคือแบบว่าบนหาโคตรต้าวะ
เจบิวเจบิวมา ลบบัฟลบบัฟแล้วลบบัฟสวยสัตว์
มาพี่
อุ้ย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 
เอ้ยทางผ่านเก็บเรียบ
โอ
อุ้ยทางผ่านอ๋อโอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
้
กูแข็งอยู่แข็งอยู่แข็งอยู่
มาแล้วมาทลายซ่องแล้วทุกคน
อุ้ยไอ้เหี้ยกูวิ่งมาเจอดาบวิ่งมาเจอหมอวิ่งมาเจอหีแต่อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เออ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 สวยสวยพี่สวย
เอ อเออ
ไอพี่ขวา
อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยโดนเหี้ยอะไรน่ะ
พี เอส ไอพี เอส
เฮ้ยขวาขวาไอ้เหี้ยขวาขวาขวาไอ้สัตว์มาตีกันมาเนี่ย
แล้วโอ้ยแม่งลบบัฟผมสองสามรอบติดเลยเฮีย
โอ้โหไอ้สัตว์
แม่ง กะลบให้กูเกิดเลยอะดูทรงอะ
มาดิมาดิมาดิ มาดิครับมาดิครับ
อืมเรียบร้อยลบบัฟซะ
อุ้ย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 สองหมื่นหนึ่งสองหมื่นหนึ่งมานี่มานี่
สวยพี่ยอดมาพี่ยอด เย่ตาย
เฮ้ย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 มึงตีกันปะเนี่ยเออเออกูไปก่อนกูไปก่อนกูไม่ไหว
โอ้ย้ายไม่ทันแล้วพี่
กูไม่ไหวแล้วอ่ะไอ้เหี้ยอุ้ย
โอ้ยโดนเป็นน้ำเลยเฮีย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้บูมไปไหนเนี่ย
นี่ไอ้เฮียรอรับสตีนอยู่เนี่ยชีวิตรับแต่ต้นตีน
กำหมัดแล้วนะ
โอ้
กำหมัดแล้วนะ
เขาสบายกัน
เอ้ยเลือกกูค้างเลือกกูค้าง
อุ้ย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 กูโดนลบบัฟกูโดนลบบัฟไอ้สัตว์
กูว่าแล้ว เนียนเลยเนียนเลยเนียนเลย
อุ้ยไอ้เหี้ยกูแตก เรามีแค่สองคนเองเหรอวะ เรามีแค่สองคนเองเหรอวะ
สามคน
ไอ้เหี้ยมันเยอะไปเยอะไปเยอะอุ้ยไอ้เหี้ยโดนที่อะไรวะนะ
สาม แม่งโคตรโคตรตัวเหล่งจังเลยตอนเนี้ยโอ้เฮ้ยเอ้ยโดนลุมส้นตีนว่ะ
เฮ้ย กูเหนื่อยสัตว์เลยนะเนี่ยเอาจริง
เหนื่อยไม่เหนื่อยเลยพี่
กูใช้พัดกูใช้พัดร้อยสี่ห้ากับคาถาเวลสี่สิบสตรีมันอะไอ้สัตว์ โอ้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 กูโดนลูปกูโดนลูปโอ้บิงไม่ออกบิงไม่ออก
มาแล้ว มาทลายรูปแล้วตายห่าเลยเจ้า
โอ้ยไอ้เหี้ย แขนกูล้าหมดแล้วไอ้สัตว์
โดนลงแขกโดนลงแขกโดนลงแขกร้อยไป
เคลียร์ลานก่อนเคลียร์ลานก่อนนี่ไงเคลียร์ลานไอ้สัตว์มาดิ ชอบนักเหรอฮะชอบนักเหรอไอ้สัตว์มาดิมาดิ อุ๊ยไข่วะนะ
เฮ้ย
แตกหนึ่งพีเอสหกเก้าแตกโอ้แตก
เฮ้ยพี่ผมผมฆ่าหนึ่งพี่ผมฆ่าหนึ่งเลยผมฆ่า ผมฆ่าใครไม่รู้
กลางหนึ่ง
ฆ่าหนึ่งฆ่าหนึ่ง
กลางหนึ่งโคตรปั่น
ไอ้เหี้ยไม่มีมีมีเปิดจิตแต่ไม่มีเคล็ดนี่คือเหี้ยเลยนะเอาจริงๆ
มาแล้วมาแล้วมา แปงแปงแปง
เออไปนอน
แตกสองปลาร้อนออก
ใครเขาลบ buff เหี้ยอะไร
เฮ้ยผม ไม่ยังไม่ได้ว่ะพี่ผมยืนนิ่งๆไม่ได้ว่ะมันชอบตีกูอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเฮียโดนโดนตบ
กูหมั่นไส้อ่ะ
มันก็โดงลงมาตะกง skill แล้วก็หนีบ้างดิไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียมันยาไม่ขึ้นว่ะ
หมั่นไส้ว่ะชัดแม่งเลยเนี่ย
ไม่ได้หรอก
โอ้โหโอ้โหหมอผีแก
ตัวปอมันบางไปเฮีย เอากดกัน
skill หมอผีมันไกลจังวะ
อืม ใช่
ไหวมาก
สู้ไม่ได้หรอกลงไปลงไปผมก็ตายอยู่ดีอ่ะมันไม่ได้หรอก ผมไม่จะก่อกวนเลยเด็กก่อกวนลาน
บูม
เฮ้ยพิมดารี่ พิมดารี่อยู่ทางขวาแม่งอยู่เขาอยู่หลุมขวา
หมอผีทำ mana กูไม่ balance เลยไอ้สัตว์
พิมดารี่แตก
กูก็เตะ
กูก็แตก <laughs> กูแตกอีกแล้วไอ้สัตว์แขนกูล้ากูปั๊มไม่ไหวแล้วเนี่ย
โอ้โหเฮียแตกแล้วว่ะแตกเอาแตกเอาเลย
มาดิเออมาดิมาดิ
จุดนี้
เอ้ามานากูหมดอีกแล้วเอ้า
ปอนมึงเมนมึงเมนเลือดกูอยู่ไม่ได้ปอน
เอ้า
ตายรัวๆเลยพี่กูไม่มีกูไม่มีจุดยืนเลยเนี่ยเนี่ย
เออ มึงก็ยืนนอกลานไปไอ้สัตว์
มายืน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 ฝั่งซ้ายยืนฝั่ง
มันไม่มันไม่เห็นแล้วข้างในพี่มันมันเสียระบบ
ลูก้ากูไปไหนนะไอ้เหี้ย
กำลังโดดลงมาไงพี่ก็ตายไวตาย
ยอดเดินสองทีก็ตายเลย
โอ้ยเฮียกูโอ้ยเฮียกูยังเกือบจะตายเลย
มึงดูถูกบักยอดกูไอ้สัตว์ อุ้ยกูโดนเหี้ยอะไรนะ
ตายอุ้ยเฮียตาย
มานากูหมด เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอ้โหใครเหลือห้าอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวกูไป mark ไอ้นี่แป๊บกูไป mark ส่งกดไว้ก่อนไอ้สัตว์หงุดหงิดแล้วนะ อ่าลบ ลบโอเคบันทึกโอเค
เหี้ย
ด่านนันฟงหุบเขาลบไป สวย สุดๆไปเลยว่ะ
โอ้โหเฮียแม่งแม่งลมลงแขกกูอยู่ทุกคน โอ้โหเฮียแตกเลย
ไปปั่นหลานไม่รู้เข้าไปยิงลูก